ชาวลัคนาราศีกรกฎสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 สิงหาคม 2568 นี้ โดยภาพรวมท่านจะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการพัฒนาตัวตนด้วยปัญญาอย่างเข้มข้นค่ะ โดยเฉพาะเมื่อดาวพุธเข้าสู่เรือนตนุตั้งแต่วันที่ 3 สิงหาคม จะทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎกลายเป็นคนที่มีความฉลาด ปรับตัวได้ดีและโดดเด่นในด้านการสื่อสาร พลังงานในช่วงนี้เปรียบเสมือนนักการทูต ท่านสามารถใช้ไหวพริบและความสามารถหลายด้านในการสร้างความสำเร็จค่ะ เรามาค่อยๆไล่ดูกันทีละด้านนะคะ ในด้านตัวตนและบุคลิกภาพแหมช่วงนี้เรียกว่าท่านเป็นศูนย์กลางของความเปล่งประกายเลยค่ะ เนื่องจากว่าเมื่อดาวพุธโคจรเข้าสู่เรือนตนุเนี่ยเป็นช่วงทองของการพัฒนาตัวตนนะคะ ท่านจะเป็นคนที่มีความฉลาด สามารถปรับตัวได้ดี ท่านจะโดดเด่นในวงสังคมค่ะ มีความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับบุคคลชั้นนำหรือบุคคลในวงราชการ มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในด้านที่เกี่ยวกับการทูต วรรณคดี นักแสดง นักธุรกิจการค้านะคะ รวมทั้งมีความสามารถหลายอย่างเลย อย่างเช่นในเรื่องของการสื่อสารนะคะ ท่านจะมีไหวพริบที่ดีเป็นพิเศษ เรียกว่าเป็นจังหวะชีวิตที่แจ่มใสมากๆค่ะ นอกจากในด้านตัวตนและบุคลิกภาพแล้ว เรามาดูด้านการสูญเสียและการเรียนรู้ค่ะ เป็นความท้าทายที่ต้องใช้ปัญญาอย่างยิ่ง เนื่องจากมีดาวสองดวงมาส่งผลในทิศทางที่แตกต่างกันนะคะ ดาวพระเกตุจะสร้างสถานการณ์ให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเกิดการสูญเสียบางอย่าง เช่น ค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย การถูกหลอกลวง หรือการพลัดพรากจากครอบครัว ในขณะที่ดาวศุกร์จะทำให้เกิดการเสียสละ การนำมาซึ่งความสงบภายใน เป็นช่วงของการให้ การได้ทำงานการกุศล ได้ช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาส การทำสมาธิ การปฏิบัติธรรม จะได้ผลดีเป็นพิเศษ ความสุขจะมาจากการให้มากกว่าการรับ อย่างไรก็ตามก็ขอฝากชาวลัคนาราศีกรกฎ ระวังความรักแบบลับๆ ความรักที่ไม่เปิดเผย อาจจะมีศัตรูเป็นเพศตรงข้าม หรือความรักก่อให้เกิดศัตรู เดือดร้อนเพราะความรัก หรือ ต้องไปเกี่ยวพันกับเพศตรงข้ามที่กำลังเจ็บป่วยค่ะ ในด้านการสื่อสารและพี่ๆน้องๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายความสามารถค่ะ คืออาจจะมีการ คิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ อาจจะมีการทะเลาะกับพี่น้องหรือกับเพื่อนใกล้ชิด การเดินทางระยะใกล้อาจจะมีอันตรายก็ต้องระวังเรื่องการขับรถเร็ว ระวังอุบัติเหตุ หรืออาจจะมีศัตรูในหมู่เพื่อนหรือเพื่อนบ้านค่ะ ก็ต้องใช้ไหวพริบใช้ความฉลาดในการจัดการความขัดแย้งนะคะ อย่าให้อารมณ์มาครอบงำสติปัญญาที่ดีที่ท่านมีอยู่ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนี้คือการที่มีอิทธิพลของดวงดาวหลายดวงมาบรรจบกันนะคะ ท่านจะได้พลังความฉลาดจากดาวอาทิตย์และดาวพุธทำให้บุคลิกภาพโดดเด่น มีไหวพริบดี ได้พลังการเรียนรู้จากดาวพระเกตุและดาวศุกร์ซึ่งจะมาสอนท่านเรื่องการปล่อยวางและการเสียสละ ส่วนพลังการต่อสู้ท่านจะได้จากดาวอังคารค่ะ จะท้าทายในเรื่องของการสื่อสารที่ต้องใช้ปัญญาแก้ไขนะคะฉันขออนุญาตฝากคำแนะนำสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 สิงหาคม ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎใช้ความสามารถในการสื่อสารและไหวพริบสร้างความประทับใจในวงสังคมนะคะ พัฒนาทักษะการเป็นนักการทูต นักธุรกิจ หรือนักเขียนให้เก่งขึ้น สร้าง connection กับบุคคลสำคัญและนักธุรกิจเพื่อเปิดโอกาสใหม่ ระวังการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นและการถูกหลอกลวง พอมาวันที่ 8 ถึงวันที่ 15 ก็ขอให้ท่านใช้ความสามารถหลายๆด้านนะคะ สร้างรายได้จากช่องทางต่างๆ หาเวลาทำจิตใจให้เป็นสุขและช่วยเหลือผู้อื่นในด้านการกุศลค่ะ ใช้ปัญญาใช้ไหวพริบในการจัดการความสัมพันธ์กับพี่ๆน้องๆ ระวังความสัมพันธ์ลับๆ และระวังการเดินทางให้ปลอดภัยนะคะ ช่วงนี้ถ้าจะเปรียบชาวลัคนาราศีกรกฎก็เหมือนกับนักการทูตที่กำลังเรียนรู้การสร้างสมดุลค่ะ ท่านสามารถใช้ความฉลาดและไหวพริบสร้างความสำเร็จ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องเรียนรู้การจัดการกับความท้าทายและการเสียสละเพื่อผู้อื่น ความสำเร็จจะมาจากการใช้ปัญญาและความสามารถอย่างมีสติค่ะ ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือไม่ทำพิธีมงคลต่างๆ ในวันเหล่านี้นะคะ
วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2568 ได้แก่ วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 7 วันที่ 10 วันที่ 14 และวันที่ 15 สิงหาคมค่ะ
ก่อนจากกันหากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ได้โปรดอำนวยพระพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดได้สมดังใจนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ